โอเค โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย คือไปเข้าห้องน้ำมาครับ ออกเอา Wonder Trade ออกด้วยครับ ผมไม่น่าเชื่อว่าผมสามารถใช้ cobblestone จนหมดได้ พระเจ้าจอร์จ ผมใช้ cobblestone จนหมดเลยเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย นี่ผมใช้ cobblestone เปลืองขนาดนั้นเลย โอ้โห พระเจ้า ไอ้ที่ผมชอบพูดว่าพระเจ้าพระเจ้านี่ฮะ พระเจ้าจอร์จเนี่ย โอ้ my god อะไรประมาณเนี้ย ผมติดจากฝรั่งมา พอไปเล่น .A สอง เลยครับ .A สอง เนี่ยคนไทย มัน เออ ไม่นิยมพูดภาษาไทยสื่อกันน่ะ ผมก็เลยติดจากฝรั่งเขามาครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนไทยมันเล่นฮอนครับ ไม่ได้เล่น .A ครับ ซึ่งฮอนเนี่ยถ้ามาเทียบกับ .A แล้ว คือความ คือความเทพมันต่างกันเยอะอะเออ .A แม่งเจ๋งกว่าเยอะอะ เออ อย่าเอาฮอนมาเทียบกับ .A ครับ อย่าเอาเกมกากไปเทียบกับเกมที่เจ๋งกว่านะครับ จริงนะ .A เนี่ยมัน โอ้โห สนุกกว่าฮอนแบบล้านเท่าเลย เพราะว่าโดยฮอนเนี่ยมันเกมสำหรับ อ่า แบบ easy mode อ่ะ เออ .A นี่แบบตัวซับอ่ะ ตัวซับนี่จบเกมนี่เลเวลเก้านี่ก็หรูแล้วอ่ะ ฮอนนี่สิบกว่าทีแม่งเลเวลยี่สิบห้าแล้ว พระเจ้าจอร์จ อะไรมันจะเร็วกันขนาดนั้น <laughs> Easy mode จะชัดครับผม สำหรับคนที่ชอบเกมง่ายๆก็ไปเล่นฮอนเลยครับ หรือว่าก็มาเล่นพิกเซลมอนของผมก็ได้ครับ เกมง่ายๆครับ โอเค อันนี้ตีรอเผามันฝรั่งอะเนี่ย มันนี่เผานานมากครับ ระหว่างที่ทำปศุสัตว์รอได้เลยเนี่ย กลายเป็นทำเรื่องก่อสงครามแล้วนะครับ ใต้คลิปจะมีการก่อสงครามระหว่างรถเอกับฮอนแล้วครับ อย่ามาก่อดราม่าแถวๆนี้ไม่เอาครับผม เราไม่พูดเรื่องฮอนละ เออ หรือพูดเรื่องพิเซลมอนกันดีกว่า เดี๋ยวเกิดสงครามขึ้นแบบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราไม่ก่อสงคราม โอ้ฝนตก งานเข้าแล้ว ผลพืชพืชไม้ไม่โตครับ ถ้าตอนฝนตกอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลไนท์
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขาอัดเกมอยู่นะ
อะไรนะ
เขาอัดเกมอยู่
ขอโทษ
ไม่เป็นไร คุยได้ แต่ออกสื่อเลย ปึ๊บ เอาอัดโปเกมอนอยู่อ่ะ เดี๋ยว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 อัดเสร็จเดี๋ยวคุยด้วย
โอเค
ปึ๊บ เก็บแครอท โอเค ตอนนี้เอา อะไรเนี่ยความหิวมาได้ครับ จัดไปครับ ให้เต็มคราบเลยครับ มันจะหิวเยอะขนาดนี้นะ โอเค ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เราก็จะปลูกโปเตโต้เพิ่มครับ โอเค แล้วก็กิน potion potato potion เอามาทำยา night vision ได้ครับ ทำยา night vision ครับ มองเห็นกลางคืนได้ง่ายครับ เสร็จยังเนี่ย ยังอีกเหรอ โอ้ ระหว่างนี้ทำอะไรเนี่ย ขนมปัง เกียดเก็บกินช้า อ่าระหว่างนี้ชมเมืองกลางคืนไปครับ เออเมื่อกี้ผมอัพไอ้คุกกี้รันไปด้วย ใครย้อนย้อนย้อนกลับไปดูได้ครับ ผมอ่านคุกกี้รันไปด้วยครับ อ่า Metal Coat เออ เพิ่มพลังโจมตีธาตุเหล็ก ไม่ work ไม่ work อยากได้ Thunderbolt อ่ะ อยากได้ Thunderbolt ครับ มาใส่ให้ปิกาจู แล้วก็ Thunder ไปเลยครับ มินิริวนี่ต้อง Dragon Claw ครับผม Dragon Claw Dragon Claw มีไหม มีแต่ Sky Drop ครับ Sky Drop แล้วก็ Stone Edge Sky Drop Stone Edge Stone Edge น่าจะใส่ใส่ให้ อ่า นี่ครับมิสดอน ไม่ได้ อ่า ใครดี ใครดี โต๊ด
Hunter, Hunter.
ไม่ได้ Sky Drop ใส่ให้เกียร์ดอส ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ใส่ไหม Sky Drop ครับ damage หกสิบ หกสิบห้า slash ธาตุ normal ครับ เอาอันนี้ดีกว่าอะแต่สกายดรอปไปครับ สกายดรอปมันเป็นธาตุ fighting ครับ เอ้ย เป็นธาตุบิน เป็นธาตุบินครับ สามารถสู้ชนะธาตุ fighting ได้ครับ โอเค ตอนนี้เรามี อ่า เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ Cobblestone Cobblestone ในตำนาน หาย หายไปไหน เอาเกาหัวครับผม งงนะครับ cobblestone เราหายไปไหนครับ อ้าว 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 โอ้ นี่ไง โอเค ไปต่อดี เออ ก็รอมันเผาบอลกันต่อไปอ่ะ ระหว่างนี้อ่ะ ปล่อยคิง กายดรอป นี่เรา อี พี แชร์ให้กับมินิริวด้วยครับ จะได้โตไวๆครับ มีโปเกมอนกลางคืนเกิดไหม ระหว่างรอคาร์บอล ระหว่างรอบอลครับ เอานี่เลย เอามินิริวออกไปสู้ครับ ออกไปสู้เลยมินิริว ฉันเชื่อนาย โอ้ นี่ไง ไลชู อะไรสู้กับเกียร์ดอนเหรอ จัดไป ไลชู ตาก้อนเหล็ก เกือบตายครับ อีกที โอเคครับ ชนะครับผมได้ skill Slam มาครับผม ก็ยังดีกว่าเลียนะ เออ โอเค อ้าว ไลชู ไฟอีกเหรอ ได้ได้ได้ มา Thunderbolt ตายครับ เยี่ยม โดน Thunderbolt ตายครับ เพราะว่าถ้าน้ำแพ้ธาตุสายฟ้านั่นเองครับ จัดไปครับผม Payback อยากได้ Shadow Ball อ่ะ แต่เริ่มเกินมาแล้วครับ ผมต้องไปหาทีเอ็มกันทีหลังแล้วล่ะ โดน Thunderbolt ตายไปครับเมื่อกี้ครับ เงื่อม ไลชู ปึ๊บ ติดพลังงานวิญญาณครับ อาจจะเป็นโปเกมอนในตำนานก็ได้ที่ติดที่ติดเมื่อกี้ โอเค ขอบคุณครับผมที่ช่วยชีวิตครับ น้ำดื่มตาทิพย์ครับ โอ้โหโอ้มันฟลอยหัวขัง โอ้จะเช้าแล้ว ขอนอนก่อนได้ไหม ไม่ได้แล้ว อ๋อ ได้อยู่ครับ เฮ้ยเช้า โอเค หกอัน ไม่น่าเชื่อผมใช้ อ่า cobblestone จนหมดได้ครับ อ้าว อยากไฟ จัดไป ดราก้อนเหล็ก เออ เป็นไง เป็นไง อีกที อีกที เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก่อนครับ เก็บ โอเค เก็บมาละ ถ้าโดนท้าสู้นอกสถานที่ ครับผม ไม่รู้มาจากไหน มีม้าพลังจิตตรงนู้นครับ จัดไปครับ ไฟเทรนเนอร์มีไหม โอ้นี่ดิวครับผม โอ้นี่ดิว บินไปนู่นแล้ว เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ อ้าว แม็กแบงค์ ท้าสู้เหรอ จัดไป มันตัวอะไรวะ มันตัวอะไรวะ มัน มันแฮก มันแฮก ขายตัวอะไรวะ เดี๋ยวแล้วก่อนโจมตีอยากเห็นหน้าครับ อยากเห็นหน้า อ๋อ รู้ละ <laughs> คาบิกอน ร่างแรกของคาบิกอนนะครับ ไปไปไป แท็กเกิล อีกที
Ekins, Ekins.
อีกที
Dragons.
อีกที สโล
Slow.
ลาต้า โอเคครับ ชนะครับ กลับไปที่บ้าน ปึ๊บปึ๊บ อร่อยครับ อร่อย โอเค นี่ครับ เอาไปคราฟเป็น ปุ่ม นี่ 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 โอเค ได้บอลมาสามสิบแปดลูกครับ ไป ออกเดินทางกันเลยครับผม part นี้ออกเดินทางกันแล้วจริงๆ บอกว่าไฟล์จะไม่หายอีกครับ รอบนี้เราเดินทางไปทิศ ทิศนี้แล้วกันนะ โอเคนะ ไป ทิศนี้เคยไปยังวะ ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าครับ ไกลสุดเท่าที่จะไกลได้ แล้วเอาที่ขวานไดมอนด์มาทำไมเนี่ย ไกลให้สุดขอบฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา สายตาของเราเศร้ามอง ได้เลยที่นั้นอ่อนหวาน อยู่นอกดวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล่วงนะเว้ย อย่าล่วงนะเว้ย ไม่ได้กดนะเว้ย